แล้วไง
1 มกรา 2563
นั่งอยู่มันงัดมากินบ้าง
บ้านขุนแปะ
ชิ้น
อุ้ยหอมมากพี่ยะ
นั่งอยู่มันงัดมากิน
หอมมาก
อำเภอ จอมทอง
มา
จังหวัดเชียงใหม่
เขาจะถ่ายรูป
ไข่นี่คืออะไร
คนละฟอง
คนละลูกใส่ไปเนี่ย
ไข่ยางมะตูม
ไข่ลวก
ลวกสุก
หมดย่างเอามาอีกหน่อย
เออ
นี่เพื่อนเดินมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เผ็ดดีอ่ะ
เออพี่หลับตั้งแต่ลูกแรกแล้ว
เขาดาวเขาดาว
บ้านขุนแปะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วันที่
ข้าวสวยพอไหมคะ
ไปมา
ข้าวสวยพอค่ะพอค่ะของพี่ตำคนเดียวมึงเอาข้าวสวยไหม
1 มกรา
เอาข้าวต้มเหรอ
อ่ะข้าวต้มนะ
นะครับ
เต้ดูแลหน่อยเว้ย กูจะห่วงนะคะตั้งแกล้งอะไรกันไม่รู้อะ
แล้วนะครับ นี่เขาบอกว่าอะไร
จ้าพอ
มันก็ต้มกัน
อันนี้เหมือนกันนะครับ
เผ็ดเผ็ดเหมือนกัน นู่นหมูตรงนู้นผสม เรากินของเรากินได้ทุกอย่าง
ไงหนูเลยจะมาผสม